สวัสดีครับ ผมเต้ยJazzGodนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการ ติดต่อผม แบบง่ายๆเลยคือสำหรับคนที่มีบัญชี YouTube อยู่แล้ว มีบัญชี Gmail ที่ผมเคยสอนสมัครไว้ในคลิปที่แล้ว ก็ ถ้าเกิดมีบัญชี Gmail แล้วก็สามารถใช้เป็นบัญชี YouTube ได้เลย โดยการเราที่เราเข้า Google ก่อน เข้าเว็บ Google ก่อนครับ แล้วด้านบนครับจะมีเขียนว่า Gmail ครับ กดเข้าไป Gmail ครับ ถ้าเกิดเราสมมุติว่าเราไม่ได้ล็อกอินอยู่นะ เราไม่ได้ล็อกอินอยู่ กดไปที่ Gmail ปั๊บ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ขึ้นอย่างนี้ กดเข้าไปที่ Gmail มันก็จะขึ้นมาให้ใส่อีเมล password โอเค เรากดล็อกอินเข้าไป พอล็อกอินเสร็จแล้วนี่คือการล็อกอินหน้าเมลคล้ายๆ Hotmail ครับ การใช้งาน Gmail กับ Hotmail คล้ายๆกัน ก็ต่อไปก็กดเข้าที่ YouTube ครับ วิธีการติดต่อสื่อสารกับผมโดยตรงเลยนะ ง่ายๆเลยก็ เข้าที่ช่องของผมครับ โดยการ พิมพ์ JazzGod ก็ได้ พิมพ์ JazzGod เสร็จแล้ว เข้ามาที่ตรงชื่อของผมครับ โดยนะครับวสันต์ลิงฮาเลิกนะครับ เข้าไปตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นนะครับว่ามีวิดีโอสนทนาเกี่ยวกับ เรากดที่สนทนาครับ เสร็จแล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความตรงนี้ได้ครับ อย่างเช่นนะครับ มีน้องสองคนที่ส่งข้อความมานะครับ ก็จุดๆหรือว่าเต้ยเฮ้ยหรือว่าเปลี่ยนจาก AK มาเป็น M4 มาเล่น M4 เพราะคนคนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถพิมพ์ข้อความคล้ายๆหน้าวอลใน Facebook ครับ สามารถแบบพิมพ์คนอื่นสามารถเห็นกันได้หมด โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ ส่วนถ้าเกิดจะติดต่อซื้อโค้ดหรือว่าซื้อสินค้าอะไรของผมก็สามารถเข้าที่ตรงนี้ได้ พิมพ์มาตรงนี้ได้ว่าต้องการซื้อสินค้า เดี๋ยวผมจะ กดที่ช่องกดที่ชื่อของคุณนะครับ แล้วก็จะตอบกลับไปนะครับ ช่องสนทนาครับ ประมาณนี้ผมก็จะพิมพ์ไปนี่ผมสำหรับเพิ่งพิมพ์ไป3นาทีที่แล้วนะครับ ว่าสวัสดีครับ พิมพ์กลับไปตรงนี้ก็ โอเค test test เสร็จแล้วมันขึ้นช่องของน้องครับ ประมาณนี้ว่าขึ้นว่า test อย่างนี้ เป็นการพิมพ์แชทคุยกันหน้า wall ผ่านหน้า wall ถ้าเกิดต้องการคุยแบบว่า private คือสามารถเห็นกันแค่2คน เห็นกันแค่2คนก็ง่ายๆ ให้โทรมา ง่ายๆเลยหรือว่าติดต่อทาง LINE คือ LINE นะครับ ก็เข้าที่คลิปของผมได้ ID LINE ผมก็โพสไปแล้วตรงนี้ อันนี้คือ ID LINE ของผมนะครับ mychjazz แล้วก็ Facebook ของผมครับ Facebook ลิงก์นี้เลยเพิ่งสร้างใหม่วันนี้เองวันที่ 12 เดือน 6 นะครับ เฟซเก่าเมื่อวันที่ 11 เมื่อวานครับโดนแจ้งเฟซปลอมครับแล้วก็มันให้ยืนยันตนครับผ่านทางข้อความมือถือพอดีว่ามือถือผมเป็นเครือข่าย True แม่งไม่ส่งข้อความมาครับ ต้องเป็นเครือข่ายของ One to Call หรือ AIS เท่านั้นนะครับ ก็คืออันเดียวกันนะครับ ก็ Fanpage ก็ยังลิงก์เดิมนะครับ Fanpage ผมนี่คือใช้บัญชีของ MC หมื่นลี้เข้ามาพิมพ์อะไรได้หมดทุกอย่าง นี่ก็มีคนแอดเข้ามาอีกแล้ว ก็ เนี่ยครับช่องทางติดต่อผมก็เหมือนเดิม โทรมาครับเน้นให้โทรมามากกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดโทรมาจะได้ชัวร์ๆครับไม่โดนเฟซปลอมหลอกอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยแล้วผมจะคุยทางโทรศัพท์เท่านั้นเลยถ้าแบบซื้อขายสินค้าอะไรต่างๆพวกนี้ หรือว่าคนที่จะฝากขาย ID คนที่ฝากขายจะฝากขาย ID ที่เลิกเล่นแล้วคือสมมติเรามี2 ID อย่างเงี้ย ID นี้เก็บไว้ก็จะประโยชน์ก็คือเอามาฝากขาย ก็ง่ายๆครับข้อมูลต้องเตรียมนะครับเข้าเบื้องต้นเลยก็คือ ID password ID GG ID เกม password เกม password GG อีเมล passmail เลขบัตรประชาชน สำเนาบัตรประชาชน ถ้าเกิดกรณีเป็นเลขบัตรสุ่มขึ้นมาไม่มีตัวตนเลขบัตรนั้นผมเช็คแล้วว่า ไม่มีตัวตนน่ะคือเลขบัตรที่แบบว่า ค้นหาแล้วไม่เจอว่าเป็นคนน่ะ ผมก็จะยกเป็นกรณีพิเศษ แต่คือว่าถ้าเกิดมีตัวตนปั๊บผมก็ต้องการสำเนาของเลขบัตรนั้น เข้าใจนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่ว่า คุณไปซื้อ ID ต่อจากคนอื่นมาแล้วฝากผมขายอย่างนี้ผมไม่รับนะครับผมจะรับเฉพาะ ID ที่ชัวร์เท่านั้นคือเลิกเล่น 100% เป็นของตัวเองแล้วเลิกเล่น 100% คือเล่นมากับมือครับแล้วก็มาขายครับงั้นผมจะรับครับ แต่ถ้าเกิดซื้อคนอื่นต่อมาอีกทีหนึ่งผมไม่รับโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลัง ก็สำหรับลิงก์ Facebook เก่าๆนะครับที่ผมบอกให้โดนให้บล็อกไปเลยนี่ก็ยังคงเหมือนเดิมครับบล็อกไปได้เลยครับเพราะว่า ผมไม่ได้ใช้บัญชีพวกนั้นแล้วโดนแฮ็กหมดแล้วเข้าไม่ได้ แล้วก็สำหรับคนที่ ยังไม่ได้กด Subscribe อ่ะ Subscribe ให้ผมอ่ะ ก็ช่วยกดหน่อยครับจริงๆครับมันไม่ได้ หนักหนาอะไรเลยแค่กด Subscribe ผมทำคลิปมาให้ดูครับก็ทำให้ดูฟรีๆผมจะอธิบายให้ฟังครับ การโฆษณาของ Facebook ของ YouTube ครับที่มีรูปขึ้นที่คลิปอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ย คือผมทำตรงเนี้ยผมไม่ได้อะไรนะครับจาก YouTube เลยนะครับ เป็นการโฆษณาของเขาโดยเฉพาะเลยคือเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการดีลกันครับเขาคุมลิขสิทธิ์ให้ผมก็คือว่าสมมติว่ามีคนอัปโหลดคลิปผมไป ลงช่อง YouTube ตัวเองเขาก็จะโดนตรวจสอบลิขสิทธิ์ เป็นลิขสิทธิ์ของผมเหมือนกับผมจดลิขสิทธิ์ให้กับ YouTube แล้วอะว่า คลิปเนี้ยที่ผมเอาลงเนี้ยเป็นลิขสิทธิ์ของผมไงผมเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยเขาก็พลิกคลิปเขาก็โดนแบนประมาณนี้ครับ ผมสามารถแจ้งแบนได้ เป็นการสิทธิบัตรประมาณนี้ ก็ วิธีการดูคลิป step แบบ ยาวๆมันๆเลยนะ ช่องเข้าที่ช่องผมนะเดี๋ยวเข้ามาที่ช่องผมก็พิมพ์ ปึ๊บ JazzGod เข้ามาช่องผมเหมือนเดิมครับพิมพ์ JazzGod เสร็จแล้วเจอโดยนะครับตรงนี้วสันต์ช่องเป็นช่องผมครับ กดที่ วิดีโอครับ พอเลือกวิดีโอเสร็จแล้วให้กดที่ playlist ครับ เลือกตรงนี้นะครับปรับเป็น playlist ปั๊บแล้วกดเล่นทั้งหมดครับทีนี้ครับมันไล่ยาวเลยครับ
สวัสดีครับผมเต้ย JazzGod นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องวันนี้นะครับ
คลิปทั้งหมดที่ผมเคยลงไว้ ผมจัด playlist ไปเรียบร้อยแล้ว
วันที่2นะครับ
โอเคนะครับ ก็สำหรับ ใครที่แบบใจดีหน่อย เข้ามาดู playlist ตรงนี้ก็ช่วยกดเข้ามาตรงนี้ครับ ก็กดไลค์ตรงนี้นิดนึง เป็นการไลค์ playlist ครับ คือไม่เกี่ยวกับไลค์ที่คลิปนะครับเป็นการไลค์รวมยอดทีเดียวเลยไลค์ทุกอัน เป็น playlist อันนี้ วิดีโอทั้งหมดก็มีอยู่หมด16วิดีโอครับ ความยาว4ชั่วโมง นานเหมือนกันนะครับ อัดเทียนิดเทียนิดเทียหน่อยเทียหน่อยเนี้ยก็ได้เยอะอยู่เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็จะทำคลิปสอน K jump Ghost jump สอนที่ผมเคยสอนนะครับ ที่มันหายไปผมจะทำใหม่ให้หมดเลยก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมมาพูดแค่นี้นะครับ ขอแทรกเติมอีกนิดนึงลิงก์สินค้าขอให้คงอันเดิมไว้นะครับลิงก์สินค้านะครับเข้าไปดูที่หน้า Fanpage ของผมนะครับ หน้า Fanpage ของผมก็ โดยการกดที่คลิปก็ได้ เข้ามาที่คลิปผมแล้วก็ ตรงนี้ Fanpage ปุ๊บเข้ามาลิงก์เข้ามา Fanpage เสร็จแล้วนะครับก็ ในกิจกรรมนี้ก็ยังจัดอยู่เหมือนเดิมนะครับสามารถสมัครได้ที่โพสต์นี้ส่วนลิงก์สินค้าผมนะครับให้ดูลิงก์พวกนี้ครับคลิกที่นี่ไปดูสินค้านะครับ เข้ามาดูสินค้าผมก็ยังขายปกตินะครับ สามารถติดต่อซื้อได้ปกติเลย ID ที่วางขายอยู่ก็บาง ID นะครับมีเจ้าของติดต่อมาแล้ว ติดต่อมายืนยันข้อมูลเรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วผมก็จะประกาศไว้ผมก็จะพิมพ์เพิ่มไว้ตรงคอมเมนต์ครับว่า ID ไหนเจ้าของติดต่อมาเรียบร้อยแล้วสามารถขายได้ตามปกติ ส่วน ID ไหนที่ยังไม่มีประกาศก็ยังไม่ขายครับ โค้ดปืนโค้ดดูมีขายปกติครับบัตรดีการ์ดยังมีอยู่ครับเสื้อยืดลายต่างๆก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับสามารถเลือกซื้อได้ครับ แล้วก็ TeamSpeak 3 TS นะครับ TS 3ที่รู้จักกันน้องๆรู้จักกันก็ผมเปิดให้ใช้ฟรีนะครับก็เขาเนี่ย ช่องเป็น TS 3ของห้องผมเป็น TS 3เซิร์ฟผมเองช่องผมเองก็คือ เข้ามาขอห้องฟรีได้ ขอห้องถาวรนะครับมีคนขอห้องถาวรเท่มากเลยแต่ละคน ก็จะมีห้อง clan นะครับนี่จัดเป็นห้อง clan ขอได้ครับมี clan มารวมๆตัวกันมาครับ 3-4 คนขึ้นผมก็ให้จัดห้อง clan ให้เราครับ ก็ เวลาผมก็จะบางทีก็อาจจัดกิจกรรมเฉพาะคนใน TS ก็อาจจะมีขึ้นได้ครับเร็วๆนี้ แล้วก็ยศผมจะใส่เป็นยศเหมือนกันทุกคนครับเป็นเซิร์ฟเวอร์แอดมินครับทุกคนที่เข้ามาครับผมให้เกียรติเท่าเทียมกันหมดครับอันนี้ขังเกียนใครติดไว้ให้ไว้เนี่ย ก็เป็นยศ Server Admin สามารถทำได้ทุกอย่างครับทุกคนใน TS ที่เข้ามาใช้ ถ้าเกิดใครเกรียนปั๊บผมจะแบน IP บล็อก IP ทันทีเลยไม่สามารถเข้า TS ผมได้อีกต่อไป จะไม่มีเกรียนเกิดขึ้นใน TS ผมครับ ถ้าเกิดมีผมก็จะแบนแค่นั้นเอง เปิดใช้ฟรีนะครับ ขอห้องฟรีทุกอย่างครับ ไม่มีเก็บเงินใดๆทั้งสิ้น ยาวๆเลยครับ ผมจะเช่าไปอีกปี 2 ปีเลยครับ TS นี้ IP นี้ ก็ Twitter ผมเพิ่งเปิดใหม่ครับ วันแรกก็สามารถกดเข้าไปที่ Twitter หน้าลิงก์หน้า Fanpage ผมได้ครับ เข้ามาครับ ผมก็จะโพสต์แบบว่า ยังไงอะถ่ายทอดสดเลยไลฟ์กันเลย ก็เข้ามาไลฟ์เข้ามาติดตามได้เข้ามา follow ผมได้ ตอนนี้มีผู้ติดตามเยอะมากครับ2คนแล้วครับ ตอนนี้ผมก็โพสต์ไป7ข้อความแล้ว ขอโพสต์อีกนิดนึงครับ ก็ยอดติดตามเยอะมากครับ2คนเอา8แล้วครับ ผมติดตามอยู่1อันก็คือว่าติดตามของ Major Cineplex ก็ไม่มีให้กดก็เลยกดไปเฉยๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ